คูณโหดขนาดนี้เหมือนโกรธใครมานะดอกนี้ต้องระดับ super mega เข้าแล้วไหมล่ะ โอ้โห 3,200 ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับSIAM855ของเจ๊เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเลยก็แล้วกันนะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งรายละเอียดเกมทั้งหมดไว้ใต้คลิปเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะมาลุ้นกันว่าเราจะบวกหรือเปล่านะคะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมทุกคน Secret of Cleopatra นะคะหรือความลับของ Cleopatra นะทุกคน มาลุ้นกันเลยวันนี้เจ๊ก็หอบทุนมาไม่มากนะทุกคน 1,000 อีกแล้วนะคะขออนุญาตกดซื้อฟรีเกมเลยก็แล้วกันเนาะอยู่ที่ bet 10นะคะทุกคนค่าใช้จ่ายของเราก็อยู่750นะ อ่ะ หมุนดีไหมอย่าให้ตกดำนะถ้าตกดำนี่ game over เลยนะเราต้องหมุนให้ตกเขียวอย่างเดียวนะอันนี้ก็จะเพิ่มตัวคูณนะทุกคน ใครที่แบบไม่อยากเพิ่มตัวคูณก็สามารถกดเริ่มเกมได้นะกลัวแบบตกดำนะคะอ้าว หมุนดีไม่มีตกดำนะคะมา คูณ4นะทุกคนเนี่ย คูณ4มันจะคูณโหดนะคะมันจะไล่ลำดับขึ้นแบบถ้า ยังไงทุกคนปกติมันจะคูณแค่1ใช่ไหมอันนี้มันจะคูณแบบ4คูณ4ไปอย่างเงี้ยตัวคูณมันก็จะเยอะนะทุกคนมา ไม้กางเขนมาดอกนี้เท่าไหร่ เราจะมีแบบลุ้นแบบแตกหรือเปล่าหรือจะได้ซื้ออีกไม้หนึ่งหรือยังไงนะทุกคนมาดิเอานี้คูณ21เอาดิไหลไปเท่าไหร่ครับผม อ้าวไหลไม่หยุด16ตัวแล้วนะตอนนี้ไม้กางเขนโอ้โห17ตัว ปังไม่ไหวโอ้โหมาดิ20ตัวไปเลยจ้าเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคน อะไรจะสุดปังอลังการงานสร้างอันนี้โอ้โห scatter แม่งมาสกัดดาวรุ่งว่ะ มา ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัล super mega นะคะทุกคนตามเจมาได้นะเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ใต้คลิปเลยก็แล้วกันนะเจก็เลิกเล่นค่ายนี้มานานสักพักหนึ่งแล้วแหละทุกคนก็ถือว่าแจกง่ายนะโบนัสแจกง่ายแจกเร็วเนาะSIAM855เนี่ยนะ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นด้วยเด้อ ตอนนี้บวกมา 2,500 โอ้โห super mega มาอีก 1,900 นะคะ สงสัยซื้อไม้เดียวจบแยกย้ายนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ มา big win มาอีก305 บาทนะทุกคนคือเราซื้อไม่แพงนะเราซื้อไปแค่750เองนะ มาดิมาดิ อีกหนึ่งไม้ บวกมาอีกสักหน่อยเอมาโอ้โหสกัดดาวร่วงอีกแล้ว scatter มันจะมาทำไมเนี่ยดูดิ ดอกนี้ super mega มาอีก650นะทุกคนโอ้โห ซื้อไม้เดียวก็คุ้มนะคะ คือเราได้เราต้องรู้จักพอนะ บวกมาเท่าไหร่เนี่ย 5,415 เอ้ย 17 บาทเลยทีเดียวทุกคน แตกครึ่งหมื่นอีกแล้วนะคะผม ปังไม่ไหวจริงๆนะคะ โอเคไงเจ้ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ อยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถมีมาพูดคุยกับเจ้ได้เนาะ ฝากกันไว้ด้วยเด้อ SIAM855 เนาะอ่ะอย่าลืมไปตามกันเด้อ ใครอยากจวดจ้าดแบบเจ้แบบนี้ก็รายละเอียดเก็บหมดอยู่ใต้คลิปเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เจ้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย